สวัสดีครับ พบกับผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินสวยทำเลดี อยู่หน้าโรงงาน อยู่ติดถนนสี่เลนบนเนื้อที่โฉนดแปดไร่สามงานแปดสิบสี่ตารางวา ในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่แปดไร่สามงานแปดสิบสี่ตารางวาเกือบเก้าไร่ครับ ด้านหน้าอยู่ติดถนนสี่เลนเส้นราชสีมาโชคชัย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่ จะมีหน้ากว้างติดถนนหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ด้านข้างจะอยู่ติดกับถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้านยาวหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตร แปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามครับ ตำแหน่งของแปลงที่ดินจะอยู่บริเวณจุดกลับรถหน้าโรงงานสงวนวงโคราช ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ เป็นโรงงานรับซื้อและแปรรูปมันสำปะหลังจำหน่ายทั้งภายในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศ ที่ดินตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณเก้ากิโลเมตร แปลงที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตร พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยสิบสามเมตรไม่มีประวัติน้ำท่วมครับ ที่ดินของเราจะเหมาะสำหรับทำธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านบริษัท โรงงานปั๊มน้ำมัน บ้านจัดสรร หอพักอพาร์ตเมนต์ห้างสรรพสินค้าและจุดกระจายสินค้าเป็นต้น สามารถเดินทางไปยังพื้นที่รอบๆตัวเมืองโคราชได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ที่ดินอยู่ห่างจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีมาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าศูนย์ บริเวณจุดตัดกับถนนราชสีมาโชคชัยทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากดูโฮมนครราชสีมาและแมคโครสาขาหัวทะเลมาประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาประมาณ เก้า กิโลเมตรและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงเนื้อที่ทั้งหมดเกือบ เก้า ไร่ ขายในราคา หกสิบ ล้านบาท เฉลี่ยแล้วจะตกไร่ละ หกล้านเจ็ดแสนบาท สามารถต่อรองราคาได้นะครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งหรือตามตกลงครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอดูเอกสารขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในการดูแปลงที่ดินมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงคุณภาคินจะพาไปชมพื้นที่จริง ในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมที่ดินนะครับทำเลดีนะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่นะครับ ถนนราชสีมาโชคชัยนะครับ อยู่ฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเกือบเก้าไร่นะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ เส้นราชสีมาโชคชัยนะครับ อยู่ห่างจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ จะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ สำหรับทางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับบริเวณนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็น โรงงานนะครับโรงงานรับซื้อมันสำปะหลังนะครับผลิตและแปรรูปนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็น เต็นท์รถนะครับเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ โคราช วี ไอ พี นะครับ ด้านข้างของเรานะครับทางด้าน ทิศเหนือนะครับจะอยู่ติดกับ ถนนสาธารณะด้านข้างนะครับ ยาวหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตรนะครับตรงไปเลยนะครับ แปลงของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้ หน้ากว้างติดถนนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสิบสามเมตรนะครับ ดูภาพมุมสูงของเราได้นะครับ ขายยกแปลงนะครับในราคาหกสิบล้านบาทนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับที่ดินทำเลดีนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจนะครับอยู่ใกล้กับเขตอุตสาหกรรมสุรนารี ใกล้กับตัวเมืองโคราชนะครับ ด้านหน้าตรงไปนะครับอีกประมาณกิโลครึ่งนะครับจะเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ แปลงของเราจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ บริษัทสงวนวงนะครับ บริษัท รับซื้อนะครับมันสำปะหลังนะครับผลิตและแปรรูปมันสำปะหลังนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะสองด้านด้วยนะครับบริเวณนี้ จะมีตลาดนัดด้วยนะครับด้านหน้าเรานะครับ เหมาะสำหรับสร้างโกดังสินค้านะครับทำบ้านจัดสรรนะครับ ทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นที่ดินทำเลดีนะครับทำธุรกิจได้ทุกประเภทนะครับหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับเป็นที่ดิน ในตัวเมืองนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลหนองบัวศาลานะครับอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ อยู่ฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชนะครับมุ่งหน้าตรงไปจะเป็น อำเภอโชคชัยนะครับเดินทางไปยังอำเภอโชคชัยอำเภอหนองบุญมากนะครับไปยัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หนองกี่นางรองนะครับไปยังอุบลราชธานีได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยูเทิร์นด้วยนะครับด้านหน้าเรา แปลงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ บริเวณตรงยูเทิร์นนะครับหน้า โรงงานพอดีด้วยนะครับ หน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเลยนะครับ ไปจนถึง บ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับอยู่ด้านหน้านะครับแปลงของเราจะได้ยูเทิร์นด้วยนะครับบริเวณนี้ สำหรับรายละเอียดของแปลงที่ดินนะครับ ในภาคพื้นดินก็จะเห็นเป็นต้นไม้ขึ้นค่อนข้างรกนะครับ ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับบริเวณนี้นะครับ จะเป็นยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นหน้าโรงงานนะครับ เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเรานะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเกือบเก้าไร่นะครับ ขายยกแปลงในราคาหกสิบล้านบาท เป็นที่ดินทำเลดีนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ